สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัวล้อตรงรุ่นนิสสัน Navara นะครับ ใส่เป็นยาง Lenso นะครับล้อตัวนี้ก็เป็นล้อ Lenso D1SR นะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วกว้าง เก้า นิ้วครึ่ง off ยี่สิบห้า นะครับแล้วด้วยยาง Lenso ไทยนะครับ เป็นรุ่น อาร์ ที เซเว่น อาร์ ที ศูนย์เจ็ด นะครับผม สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ สวยมากนะ เดี๋ยวผมให้ดูล้อกับยางรอบตัวก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว พาไปชมรถอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวล้อตัวนี้จะเป็น Lenso แท้เลยนะครับ เป็นรุ่น D1SR นะครับ จะมีขอบ rim guard อยู่รอบข้างนะครับ แล้วก็ตัวขอบจะเป็นขอบเงาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตัวยางจะเป็นยางแท้ Lenso เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เป็นยาง Made in Thailand นะ สองหกห้า หกสิบ ลายจะเป็น AT นะครับ ยางจะอมสวยมากๆเลยนะ ตัวหนังสือจะเป็นสีขาวนะครับ ขอบด้านนอกนะครับ อันนี้ผมได้ลองใช้งานจริงดูแล้วนะครับ นิ่มมากๆนะครับ เสียงไม่ดังมากด้วยนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะ perfect เลยใช้ได้ อันนี้เราทำการเช็ดขอบขาวนะครับ ล้อตัวนี้เป็นมิติขอบเงาสองชั้นนะครับ พอขึ้นยางแล้วมันสวยมากๆเลยนะ ลายยางก็จะประมาณนี้เหมือน ลายใกล้ๆเคียงกับ บี เอฟ เลยนะ สายลุยเนี่ย ผมว่าตัวนี้สวยและจบแน่นอนนะครับ สำคัญตรง Made in Thailand นะครับ ยางอยู่เส้นหนึ่ง สี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วตัวนี้อยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ยางเป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นโมเดล สองพันยี่สิบ เลยนะครับผม ล้อตัวนี้ทุกคนน่าจะเคย เคยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ จะเป็นล้อ Lenso ที่จะมีขอบตรงนี้ เป็น step สองชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองความลึกอยู่ประมาณสองนิ้วนะ อยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ ก้านจะเป็นสีดำเงานะครับ เป็นสีดำเงา จะมี ซี เอ็น ซี ก้านด้วยนะครับ ตรงนี้ สวยๆเลย ล้อจะเป็นออฟยี่สิบห้านะครับ กว้างเก้านิ้วครึ่งนะครับ มันจะล้นนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดล้อ ถ้ารถไม่มีโป่งจะล้นนะครับ ยางก็จะมีตัวเนี้ย มันจะเป็น rim guard ที่เอาไว้ครอบตัวล้อนะ เห็นไหม rim guard ตัวนี้มันจะครอบคลุมตัวล้อนะครับ ป้องกันไม่ให้แบบขูดฟุตบาท safe ค่อนข้างดีนะครับ ยางตัวนี้ ดอกยางสวยมากนะสายลุยเนี่ยเล่นได้เลยนะครับเสียงไม่ดังนะครับวิ่งถนน มีเสียงก็มีแน่แต่เสียงไม่ดังมากนะครับวิ่งถนนดำได้ถนนแดงได้นะครับลุยได้เลย เดี๋ยวเราไปชมกันที่ตัวรถต่อนะครับคันนี้จะใส่เป็นคัน นิสสัน Navara ตัวสูงสีส้มนะครับมองเห็นไหมไม่เห็นไม่เป็นไร ตอนนี้เราทำการถ่วงล้อก่อนนะครับ นี่เป็นไงต้องสีขาว พอวิ่งแล้วมันสวยมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปชมตัวรถต่อนะครับ เรามาต่อกันที่ตัวรถนะครับตัวนี้เป็นนิสสัน Navara นะครับตัว ตัวสูงนะ ใส่เป็นล้อขอบสิบแปดนิ้วนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกก็คือเป็นล้อ Lenso ยาง Lenso นะครับ คันนี้สวยมากมากมากๆเลยนะ ทางล้อและยางเป็นของ Lenso ตรงรุ่นเลยนะครับ แนะนำเลยแนะนำเลยชุดนี้ แพงหน่อยแต่จบนะครับ สามหมื่นกว่าบาทเลยนะ ล้อล้นนิดเดียวเองยางมันดึงสวยนะครับ เนี่ยล้อล้นนิดเดียวเองครับแทบจะไม่ล้นเลยถ้ามีโป่งนะ เห็นไหม ล้อเป็นขอบสิบแปดนิ้วกว้างเก้านิ้วครึ่งออฟสะออฟยี่สิบห้านะครับเป็นล้อแท้ Lenso นะ ยางก็เป็น Lenso นะครับ อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด นะครับตัวใหม่ล่าสุดสองหกห้าหกสิบนะครับ สิบแปด ให้ดูรอบคันก่อนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเจาะที่ล้อให้นะ สวยมากๆเลยนะ อยากดูมุมไหนนี่คอมเมนต์บอกได้เลยนะเพราะผมก็ ก็ตามสไตล์ผมไปเรื่อยนะ แต่อยากให้เห็นทั้งทั้งคันอ่ะอยากให้เห็นทุกมุมอ่ะลูกค้าจะได้แบบดูเป็นตัวอย่าง จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามือผมนะสอดเข้าไปที่ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับว่าความสูงเดิมเนี่ย กับใส่ยางสองหกห้าหกสิบเนี่ยมันสูงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูล้อหน้าก่อนเลย ดูทรงล้อหน้านี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอานิ้วมือสอดเข้าไปนะโอเค ห้านิ้วกับอีกประมาณสองนิ้วอยู่ประมาณ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยระยะตรงเนี้ยอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดนิ้วมือนะครับหกถึงเจ็ดนิ้วมือ เดี๋ยวไปดูข้างหลังต่อนะครับ ข้างหลังจะประมาณนี้โอเค ข้างหลังนี่ก็สูงอยู่นะลองดู หนึ่ง ประมาณประมาณนะ แปดถึงเก้านิ้วมือนะ ไม่น่าจะถึงเก้าแล้วอยู่ประมาณแปดนิ้วมือผมนะข้างหลังทรงก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูความล้นของล้อนะ นี่ล้อหลังก่อนเลยนะครับ นี่ แทบจะไม่ล้นยางดึงหลบสวยมากๆนะ ไปดูล้อหน้านะ ถ้ามีโป่งมันก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับนี่ล้อหน้านะครับ สวยเลยแหละ ล้อสองหมื่นสี่ยางหมื่นหกนะครับถ้าล้อพร้อมยางจะถูกลงนะ ถ้าซื้อแยกก็จะราคาที่ผมแจ้งเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันตัวล้อต่อนะครับ มาต่อที่ตัวล้อนะตัวล้อผมอธิบายเบื้องต้นไปแล้วนะครับต้นคลิปนะ เรามาเจาะใหม่มาเจาะจงใหม่นะครับตอนนี้อยู่ในตัวรถแล้ว ล้อจะเป็นล้อ Lenso D1SR นะครับ เป็นล้อแท้ Lenso นะครับรัดด้วยยาง Lenso เหมือนกันนะครับเป็นยาง Made in Thailand ล้อ Made in Thailand นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับเป็นดำเงามี rim guard ให้นะครับ เอ้ยมี ซี เอ็น ซี ก้านให้นะครับแล้วก็ ขอบจะเป็นขอบไดนะครับเป็นขอบเงานะ มีสเต็ปสองชั้นความลึกอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ ตรงนี้ก็มีรุ่นของเขาเลยนะครับ D1SR นะครับเป็นรุ่นของเขานะ ส่วนยางนะครับจะเป็นยาง Lenso Tire นะครับรหัสที่เราเรียกกันติดฝาก็คือ อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด นะครับ เป็นเบอร์สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับดอกยางก็จะเป็นเป็นลายสายลุย AT นะครับ ยางสวยมากๆนะครับมี rim guard ป้องกันล้อให้ด้วยนะครับ ถ้าจะขูดฟุตบาทอย่างน้อยยางก็รับก่อนนะครับ ยางมันจะไม่ได้จะจะระเบิดง่ายเพราะมันมี rim guard ตรงนี้ป้องกันไว้นะครับอย่างน้อยมันก็ ถ้าขูดไม่แรงมันก็ไม่เข้าไม่ถึงเนื้อนะครับโอเค ยางก็จะอ้วน step หนึ่งแล้วก็โค้งหลบเข้าไปในซุ้มล้อนะครับช่วยในการล้อล้นได้นะครับเห็นไหม ล้อสวยมากๆเลยนะ ของแถมที่ร้านก็จะมีน็อตกับฝาครอบเบรกนะครับ ไปต่อที่ตัวรถนะครับ โอเคนะครับก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่ ขับนิสสัน Navara หรือขับรถรุ่นอะไรก็ตามนะครับล้อยางชุดนี้ ใส่ได้กับทุกรุ่นนะครับแต่ดุมตรงกลางล้อเนี่ย จะเป็นตรงรุ่น ดี แม็ก อันนี้ตรงรุ่น Navara นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับชุดนี้ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ เฮ้ย สี่หมื่นดิไม่ได้สามหมื่นกว่าล้อสองหมื่นสี่ยางหมื่นหก ลดอีกนิดหน่อยนะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสนใจสอบถามได้ที่ผมเลยนะครับนครทรัพย์ยางยนต์นะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 อย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ